สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านมาพบมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในรอบวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะ ชุดนี้เรามาดูกันต่อในส่วนปักหลัก10บนนะคะ 12 งวดรวด สูตรปักหลัก10บนชุดนี้ เป็นชุดใหม่นะคะทุกท่านนะเป็นชุดใหม่ที่เราใช้กันอยู่ รอบที่ผ่านมาก็ทำให้ดูอยู่นะคะ รอบที่ผ่านมาสูตรนี้ หลักสิบ เลขที่ออกนะคะ605หลักสิบคือเลข0นะคะทุกท่านหลักสิบคือเลข0ส่วนตัวเลขที่มานะคะก็คือชุดนี้เราประกบกันไว้ให้ดูแล้วนะคะ นี่คือชุดที่เราประกบกันไว้ เลข0มีให้เห็นนะคะสำหรับหลักสิบบนสูตรนี้ ตามต่อนะคะรอบนี้ งวดก่อนหน้านั้นนะเราตัดไม่ได้กับสูตรหลักสิบบนสูตรเก่าที่ใช้กันเป็นประจำ นะคะและรอบนี้ตัดได้เลข1แต่1ไม่มานะคะแต่1ไม่มา กลายเป็นว่าสูตรนี้0มานะคะในหลักสิบ แล้วเอาไปชนแต้มนะคะที่เราได้ชนแต้มก็คือดิฉันก็เลยเน้นให้นะคะ ตัวที่เราได้ใช้05มีให้เต็มๆเห็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงรอบนี้นะคะไปต่อนะคะ สูตรนี้นะคะทุกท่านนะ ใช้หลักหมื่น บวกหลักร้อยบวกหลักสิบที่4แล้วก็ หน่วยที่4คูณ2นะคะ อันนี้ได้5 8บวก5ได้เท่าไหร่ เอา2คูณหน่วยที่4แล้วก็ค่อยไปบวกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฝากคำเตือนกันก่อนดีกว่านะคะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกา มารยาท ฝากคำเตือนกันก่อนนะคะทุกท่านเนาะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะขอให้โชคดีต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะทุกท่านนะ มา ได้ลุยกันนะทีนี้นะคะทุกท่านนะ สูตรนี้เดินเป็นทั้งหมด12งวดติดนะคะ12งวดติด รอบนี้ดีเดย์คือ16กรกฎาคมนะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้เราจะใช้หลักหมื่น บวก110ที่4แล้วก็ใช้หน่วยที่4คูณ2แล้วเข้ามาบวกกันอีกทีหนึ่งเนาะ ดิฉันขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะคะ8บวก1เป็น9 7บวก3เป็น10ได้0 3บวก8ได้11ก็คือ1 8บวก7ได้5 4บวก3เป็น9 4บวก9เป็น3โอเค นะคะ ตัวสุดท้ายนี่คือคูณ2ก่อนนะคะทุกท่านนะ คูณ2ก่อนนะเราจะมาดูกันว่า ได้อะไร1 2ได้2 7 2 14 1 2ได้2 2 6 12 4 2 8 1 2ได้2นะคะนี่คือตัวเลข ที่พร้อมที่จะชนนะคะพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะเทียบนะคะ อ่ะลุยค่ะ แล้วเราก็จะไปประกบกับ สูตรแต้มนะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน16เมษายนนะคะไปใช้2พฤษภา8บวก5เป็นเท่าไหร่คะ8บวก5เป็น13 3บวก2เป็นเท่าไหร่เอ่ย3บวก2เป็น5ค่ะ แล้วเราก็จะไปบวก1บวก1และบวก1นะคะ ทั้งหมดจะใช้อยู่4ตัวนะคะทุกท่านนะตัวเนี้ยจะใช้อยู่4ตัว มาเรามาลุยกันต่อ5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1ได้8นะคะได้5ได้6ได้7และได้8นะคะ ทีนี้เราไปดูในงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะรางวัลที่1ออก8 4 3 0 1 9 0 1 9นะคะสำหรับหลัก10ก็คือเลข1นะ เลข1ตัวนี้นะคะ10บน ทำไมไม่มีเลข1ล่ะดิฉันวางอะไรผิดหรือเปล่าคะ ดู5บวก5เป็น5วาซาน5บวก5ได้0นะคะทุกท่านนะ5บวก5ได้10คือ0นะคะ8บวก0ได้8 8บวก2เป็น10ก็คือเลข0 0บวก1ได้1 1บวก7 1บวก1เป็น2ดิฉันจะพลาดง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ2บวก1เป็น3 ก็ว่าอยู่เลขเข้าดีๆหายไปไหน อ่ะ ดิฉันพลาดเองพลาดอีกแล้วนะคะทุกท่านนะพลาดอีกแล้ว ไม่ทราบว่าสมองดิฉันนี่คิดอะไรเต็มหัวไปหมดแล้วนี่ตอนนี้ memory ดิฉัน error แล้วค่ะสมองดิฉันนี่ error แล้ว ตามแก้ปัญหาให้กับทุกคนปัญหาตัวเองไม่ค่อยมีหรอก8บวก0ได้8 8บวก2เป็น10 10ก็คือ0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 0 1 2 3ค่ะทุกท่าน ถูกที่เลข1ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีแต่คนหาเรื่องมาให้คิดมาให้แก้ ปัญหาตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีหรอก เครียดก็เครียดแต่เพราะคนอื่นนี่แหละ บ่นให้ตัวเองนะคะทุกท่านนะ มาค่ะเรามาดูกันต่อใน2พฤษภาไปใช้16พฤษภานะคะ8บวก1เป็น9นะคะไม่ใช่5บวก5ได้5นะ8บวก1เป็น9 4บวก9เป็น13 3บวก4เป็น7ค่ะ จะถูกอีกไหม7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0นะคะ7 8 9 0ดูนะ7 8 9 0วันนี้โอเคนะคะโอเคแล้ว เราไปดูในงวดวันที่16พฤษภาคม66รางวัลที่1ออก132903 0มาในหลัก10นะคะ มาลุยกันต่อนะคะทุกท่านนะ903มาที่เลข0นะคะมาดู16พฤษภานะคะ16พฤษภาไปใช้1มิถุนายนนะคะ7บวก3เป็น10ได้0นะคะ0บวก3ได้3 1คูณ2ได้2 2บวก3เป็น5 5ไปบวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1ได้8นะคะได้5 6 7 8ทีนี้เราไปดูกันนะคะในรอบวันที่1มิถุนายน66รางวัลที่1ออก125 272หลัก10ก็คือเลข7นะคะ7มาไหมคะ7มานะคะรอบนี้7มา ไปต่อนะคะทีนี้เราไปดู1มิถุนาไปใช้16มิถุนายนนะคะ 3บวก8เป็น11ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5ได้ตัวเดียวกันนะคะได้รหัสตัวแรกคือเลข5 5ไปบวกต่อเลยเป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นะคะ7ออกไปแล้วเหลือ5 6 8จะมาให้เราได้เห็นหรือไม่นะคะในรอบ วันที่16มิถุนายน66รางวัลที่1ออก2 6 4 8 7 2นะคะ อ้าวหลัก10กลายเป็นเลข7ตัวเดิมนะคะตัวอื่นก็เลยไม่มีความหมายเลยนะคะมาตัวเดิม ชุดเดิมตัวเดิมและตัวเดิมด้วยที่ออกในหลัก10ปะท้อ ใครจะไปคิดเนาะว่าจะออก72ตัวเดียวกันด้วยซ้ำไปนี่เนี่ย16มิถุนาไปใช้1กรกฎาคมนะคะ8บวก7เป็น15 5บวก6เป็นเท่าไหร่คะ11ได้1 1บวก8เป็น9ถูกไหมคะ8บวก7เป็น15 5บวก6เป็น11ได้1 1ไปบวก8ได้9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2นะคะได้9012ทีนี้เรามาดูกันนะคะ1กรกฎาคม66รางวัลที่1ออก9 2 9 2 2 6 0 5หลัก10คือ0นะคะ เรามาดูกันต่อในงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะทุกท่านนะ1กรกฎาคมนะขอเน้นให้นิดนึง ขอมาร์คให้นิดนึงนะคะตัวที่มา มาดูรอบดีเดย์กันดีกว่านะคะทุกท่าน รอบดีเดย์ของเรานะคะ4บวก9เป็น13 3บวก2ได้5 1 2ได้2เอาอีกแล้ว 3 4 5 6 7ได้7นะคะรอบนี้ใช่ไหมคะเอาใหม่สิ4บวก9เป็น13 3บวก2เป็น5 1 2ได้2 2บวก5เป็น7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ไอ้ยะ ฟันทิ้งเลยค่ะทุกท่านเอ้ย เห็นไหมมี9กับ0มีให้เห็นนะคะรอบนี้หลัก10ทีนี้เราจะมาดูตรงนี้นะคะปัก10บนนะคะ ปักหลัก10บน12รอบติดนะคะ สูตรนี้ยังเดินดีไปต่อนะคะยังไปต่ออยู่ ทีนี้เราจะเอามาทำแบบนี้นะทุกท่านนะ หลักสิบ ชุดนี้เราจะมาผสมแต้มก่อนนะ ถ้าเกิดว่า2ตัวไม่เข้าแต้มเนาะก็น่าจะมา แต่เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนปักหลักหน่วยบนอีกนะคะปักหลักหน่วยบนเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำแบบนี้อีกแล้วค่อยผสมในส่วน10หน่วยตรงอีกทีหนึ่งแล้วมาตัดกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าตัวไหนที่มีใน10หน่วยตรงของเราคือชุดปกติ นะคะก็คือหลัก10บนหลักหน่วยบนนะคะได้ผสมแต้มพอผสมแต้มไปปุ๊บเราไปตัดอีกทีหนึ่งกับ10หน่วยตรงๆของชุดของเขาอีกทีหนึ่ง7 8 9แล้วก็0นะคะนี่คือหลัก10ทีนี้เรามาดูผสมแต้มนะคะเอาแต้ม2ตัวบนมาสิคะแต้ม2ตัวบน แต้ม2ตัวบนของเรามี9มี7มี8นะคะกัน5กับ0นะคะ9 7 8แต้ม9 7บวกอะไรได้9คะ7บวก2นะ7บวก2เป็น9 7บวกอะไรได้7 7 0ได้7แต้ม7นะ นี่นะคะ แต้ม9แต้ม7แต้ม8 5 0นะคะ72แต้ม9นะคะเดี๋ยวดิฉันจะเขียนไว้ตรงมุมนี้นะเดี๋ยวเขียนไว้ตรงมุมนี้ก่อนนะ แต้มนะ9 7 8 5แล้วก็0นะคะตามนี้เลย72 70แต้ม9แต้ม7นะแต้ม9แต้ม7แต้ม8ค่ะ7บวก1เป็น8แต้ม5 7บวกอะไรได้5 7 8ได้แต้ม5 7บวกอะไรได้แต้ม0 7 3ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ72 70แต้ม9แต้ม7แต้ม8แต้ม5และก็แต้ม0นะคะตามนี้นะคะ นี่คือชุดแต้มนะ อ่ะ8บวกอะไรได้แต้ม9 8 1 8บวกอะไรได้แต้ม7 8 9 8บวกอะไรได้แต้ม8 8 0 8บวกอะไรได้แต้ม5 8อะไรบวกได้แต้ม5 8 7 8บวกอะไรได้แต้ม0 8 2 9บวกอะไรได้แต้ม9 9 0 9บวกอะไรได้แต้ม7 9 8 9บวกอะไรได้แต้ม8 9 9 9บวกอะไรได้แต้ม5 9 6 9บวกอะไรได้แต้ม0 9 1 0บวกอะไรได้แต้ม9 0 9 0บวกอะไรได้แต้ม7 0 7 0บวกอะไรได้แต้ม8 0 8 0บวกอะไรได้แต้ม5 0 5 0บวกอะไรได้แต้ม0 0 0ปะท้อสวยงาม สวยงามมารามตา <laughs> ติด9ติด0นี้อะไรที่แบบชื่นใจจริงๆเลยถ้าไม่มีนี่คิดหนักเลยนะคะถ้าไม่มีข้าวไม่มี0นี่คิดหนักเลยนะคะทุกท่าน อ่ะ ดิฉันขอเน้นไปที่9กับ0นะ นะคะ อันนี้คือตัวที่ ดิฉันจะเน้นไว้นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งคือเลข3เลข3มีไหมคะ9กับ0 9กับ0มีในหลัก10ถ้า9กับ0มาหลัก10นะคะก็จะมีแค่ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ อ่ะ9กับ0ในหลัก ไม่ว่าจะมาในหลักใดก็ตามแต่คือมี9มี0ก็ถือว่า ต้องเน้นไว้แล้วนะคะทุกท่านนะ นี่ค่ะอีกหนึ่งตัว ติด9ติด0ค่ะดิฉันขอเน้นติด9ติด0อีกหนึ่งตัวก็คือติด3ดิฉันคิดว่ามีมาให้เห็นแน่นอนใน10หน่วยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะตัวเลขจะอยู่ในประมาณนี้ ทีนี้นะเรามาดูในส่วน ชุด อันนี้นะคะทุกท่านนะ10หน่วย10หน่วยอะไรไม่ใช่10หน่วยอะไรค่ะ10หน่วยตรงที่ ตัว ดับนะคะชุดดับ มาดูนะชุดดับเป็นยังไง หลัก10 2 4 7 8 9นี่ไง2 4 7 8 9ชนที่เลข7เลข8เลข9โอ้โห7 8 9เลยนะคะชนนะคะ7 8 9หลักหน่วย2 3 4 9อ่ะ2มีตัวไหนบ้างคะที่ชน2 2ชน2หลักหน่วยนะ หลักหน่วยที่ชน2ชน3นี่หลักหน่วยชน2กับ3 4 9นะถ้าเป็น9มาก็จะเป็นชุดนี้อีกเหมือนกันนะคะถ้า9มาหลักหน่วย ตามที่เห็นเลยนะคะตามที่เห็นเลย7 8 9 7 8 9โอ้โหเท่ากับว่าหลัก10นี่ ชนหมดเลยเนี่ย7 8 9เนี่ยไม่ชนแค่เลข0ตัวเดียวเลยนะคะ นี่เห็นไหม7 8 9หลัก10เอาแล้ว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  <laughs> คำว่า7 8 9นี่คือเรียงเลยนะคะทุกท่านนะนี่เรียงเลยนะเนี่ย หลัก10นะ ผลปรากฏในชุดนี้ชนที่7 8 9เลย แล้วตัวที่จะมาชนผสมก็คือ หลักหน่วยก็คือที่ติด3ติด2จะมาไม่มาไม่ทราบนะคะ จะมาไม่มาไม่ทราบ จะมาในลักษณะนี้นะคะก็คือเราชนกันตรงนี้2 3 4 9หลักหน่วยของเรานะตาทีนี้ยังไม่หลุดนะคะ2 3 4 9เนี่ย4ไม่มีนะคะ9มีถ้า9มาหลักหน่วยก็จะเป็นชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ ถ้า9มาอยู่หลักหน่วยนะ2 3 4 9มีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ ติด9ติด3ติด2ในหลักหน่วย แต่นี้คือยังไม่ใช่คู่ชุด2ตัวบนตรงนะคะก็ไม่ใช่ หลัก10หลักหน่วยนะอันนี้คือเราไปผสมแต้มนะคะผสมแต้มแล้วออกมาในลักษณะนี้นะคะทุกท่านนะ ทีนี้เราจะมาดูในตัวที่ ดับทุกหลัก ดับบนทุกหลัก0 3 4 7 0 3 4 7นะคะ ที่จะมาชนได้ก็คือเลข3เลข4ไม่มีเลข7เลข3เลข4ตัวนี้ไม่มี4นะคะ เดี๋ยวนะ2 3 4 9 4 กับ 3 ชนหน่วยนะคะสำหรับ ดับบนทุกหลัก0 3 4 7แต่อันนี้2 3 4 9ชนที่เลข4กับ3ชนที่4กับ3แต่ถ้ามาตัดกับชุดนี้ก็จะมีเลข3เลข4ไม่มีเลข9มี นะคะ ส่วนดับทุกหลักไม่มี9นะคะมีแต่7 5อันไหนจะมาอะไรจะมานะคะ ถ้า7มาหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้ ก็07ถ้า7มาในหลักหน่วยนะ ตัวนี้จะเป็นสูตร ดับทุกหลัก0 3 4 7ถ้า7มาในหลักหน่วยก็จะเป็น8 7 0 7มีแค่นี้มี8 7กับ0 7แต่ถ้าชน3นะคะจะชน3สูตรเลยคือสูตรดับทุกหลักดับ10หน่วย110หน่วยบนแล้วก็ สูตรปักหลักนะคะจะมาชนกัน คือเลข3เลข4ไม่มีในหลักหน่วยเลข0นะคะถ้าเป็นเลข0ก็จะเป็น เลข0ก็มีนะคะทุกท่านนะนี่เลข0 70ก็มา90ก็มี9อยู่หลักหน่วยก็จะมีชุดนี้ด้วย มี0มี70 90แล้วก็80แล้วก็00นี่ค่ะ ที่จะมาในหลักหน่วยแต่ถ้าเป็นชนหลัก10 0 3 4 7มีไหมชนที่เลข7 7ในหลัก10 7หลัก10ชน0ชน3ไม่มี4ไม่มีชน0หลัก10เฉพาะชุดนี้ชน0กับ7นะคะชน0กับ7 ใน <coughs> หลัก10นะคะทุกท่านนะ0กับ7นะ นี่กลายเป็นมาชุดนี้อีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ตัว นะคะ เน้นไป16ตัวนะคะทุกท่านนะเน้น16ตัวนะคะ อันนี้คือตัวตรงนะ16ตัวตรงนะคะเน้นไป ที่เหลือส่วนที่เหลือก็ตามนั้นนะคะทุกท่านนะที่เหลือตามนั้นนะ ที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะคะ คือคัดเฟ้นเน้นให้แล้วนะคะแคปไว้ค่ะอันนี้คือสูตรปักหลัก10บน สูตรนี้เดินมา12งวดติด ให้ทุกท่านนำไปพิจารณากัน แต้ม นะคะแต้มเด่นสุดคือ9รอง7กับ8กันคือ5กับ0นะคะแต้มนะ9 7 8รอง5 0กันนะคะ ตัวไหนที่ชน9ก็จะเป็น7 2 8 1 9 0 0 9นี่ชนแต้ม9แต้ม7ก็7 0 8 9 9 8 0 7แต้ม7แต้ม8 7 1 8 0 9 9และ88ตามนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเราจะมาดูกันใน คลิปต่อไปคือ ปักหลักหน่วยบนนะคะสูตรนั้นก็ยังไม่หลุดนะคะก็ยังไปต่อแน่นอนวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะลองนำไปพิจารณากันดูขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะสำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ จบเคสนี้เดี๋ยวเราจะเอาสูตรหลักสิบหลักหน่วยสูตรเก่าที่เราใช้กันอยู่ประจำมา ดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะได้เลขอะไรในรอบนี้นะคะทุกท่านนะเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบกันอีกทีเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ